สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD กันนะครับคุณผู้ชม ตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาเปิดให้มีการลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปนั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทาง 1 ก็คือการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ และ 2 ก็คือคุณผู้ชมเดินเข้าไปลงทะเบียนด้วยตนเองในพื้นที่ที่ท่านอยู่นะครับ ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยท่านก็เดินทางไปลงทะเบียนได้ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ หรืออยู่ที่กรุงเทพมหานครก็ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตได้ทุกแห่งเลยนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง การ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตนเองที่หน้าที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่างๆกันนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย8ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับ ท่าน คุณผู้ชมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD โดยติดตั้งบน สมาร์ทโฟนนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD ได้ที่ QR code เหล่านี้ได้เลยนะครับ Google Play App Store หรือ App Gallery ก็ได้นะครับ สแกน QR code เหล่านี้แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD มาติดตั้งบนสมาร์ทโฟนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่2เนี่ยคุณผู้ชม กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการเพื่อทำการลงทะเบียนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ใช้แอปพลิเคชัน ThaiD สแกน QR Code เพื่อที่จะยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบนะครับ ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มยินยอม ขั้นตอนที่ 5 นะครับ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลตามแบบฟอร์มการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ กรอกข้อมูล ทั้งหมดให้ละเอียดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่ 6 เนี่ยกระทรวงมหาดไทยเขาจะประสานงานไปยังท่าน เพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยหนี้สินนะครับ ขั้นตอนที่ 7 กรณีที่เราไม่สามารถจะลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ให้ท่านไปติดต่อณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการลงทะเบียนให้นะครับ และ 8 ท่านสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ debt.dopa.go.th ที่เมนูตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ โดยแอปพลิเคชัน ThaiD นะครับ